只此今生就这样已足够。
ตอนที่150เทพเซียนปะทะกัน เมื่อสีเฟิ่งเหนียนถือทวนเดินไปทางประตูจวน ลมหายใจของพลเกราะตรงเชิงบันได เด่นชัดว่าหอบกระชัน เคราะห์ดีที่อีโหลโหลชายาแห่งจวนราชันมังกร ไม่ดูดายปล่อยให้พวกเขารนหาที่ตาย นางยิ้มพราวเสน่ห์ เอ่ยว่า ในเมื่อเป่ยเลียงอ๋องจะเข้าจวน เช่นนั้นข้าก็หลีกทางให้เป่ยเลียงอ๋องก่อนแล้ว สมุนจอมยุทธ10 กว่าคนรวมถึงเหมาปี้ซันด้วย ต่างคุ้มกันชายาอ๋องอย่างระวัง เปิดเส้นทางเข้าจวนสายหนึ่ง สีเฟิ่งเหนียนเดินขึ้นบันได ก้าวข้ามธรณีประตูโดยตรง อีโลโหลมองแผ่นหลังของบุรุษหล่อเหลาและเผยรอยยิ้ม ลานจัตุรัสภายในจวน ปูพื้นด้วยศิลาชิงสือแผ่นใหญ่ บริเวณตีนกำแพง ปลูกต้นท้อเตี้ยๆเรียงรายเป็นแถว ไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไร ออกดอกเร็วกว่าแถบเจียงหนัน ลำต้นแคะแกรน แต่ออกดอกบานสะพรั่ง สีสันก็ไม่ใช่สีชมพูอย่างที่พบเห็นได้บ่อยในจงหยวน เกสรออกสีม่วงทอง ตัดกับอิฐสีเขียวเข้ม เห็นได้เลือนลางว่า บนกิ่งท้อแขวนกระบี่พร้อมฝักไว้มากมาย สูงบ้างต่ำบ้าง เมื่อสีเฟิ่งเหนียนเดินเข้าสู่จัตุรัส อีโหลโหลชายาอ๋องก็นั่งลงบนธรณีประตู เอ็นพิงกรอบประตู กระโปรงยาวระพื้น ยิ้มตาหยี เอียงศีรษะมองเป่ยเลียงอ๋องคนใหม่ที่โง่เขลาดึงดัน เหมาปี้ซันและกู้เฟยชิง เห็นท่าทางของชายาอ๋อง ออกจะตระหนกประหลาดใจ พวกเขาไม่เชื่อว่าโจรราชันมังกรจะยอมก้มหัวให้เป่ยเหลียงแบบนี้ แม้ทั้งสองคนเป็นแค่เคอชิงค่อนข้างมีสถานะในจวน แต่ไม่ได้แตะต้องเรื่องลับเรื่องสำคัญ ทั้งสองไม่รู้สึกแปลก เห็นว่าเป็นเรื่องปกติ เจ้าของบ้านหลังหนึ่งจ่ายเงินซื้อสุนัขเฝ้าบ้าน มิใช่ให้มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องในบ้าน สีเฟิ่งเหนียนเดินมาถึงศิลาก้อนใหญ่กลางจัตุรัส เคาะศิลาปูพื้นด้วยปลายทวนเหล็ก เสียงดังกังวานทรงพลัง มีเพียงชายชราร่างสูงใหญ่ คลุมหนังแกะและสวมหมวกขนจิ้งจอก เดินออกมาจากตำหนักจินหลวน สีเฟิ่งเหนียนยังคงไม่เห็นเงาของไช่จิ้นเฉิน เงยหน้ามองชายชราสองมือว่างเปล่าผู้นั้น ถังหัวกวน จารชนเฒ่ามีชื่ออันดับต้นๆของกลุ่มอภิฆาตเจ้า เชี่ยวชาญการหลอมปลาและค่ายกระบี่ ได้ข่าวมาว่า หยวนซันตงก็เสียชีวิตด้วยน้ำมือเจ้า ชายชราที่ฐานะถูกเปิดเผย มองสีเฟิ่งเหนียนแต่ไกลๆ เอ่ยเสียงกังวานก้อง หยวนซันตงก็แค่สายลับที่หลี่อี้ซันจัดวางไว้ในชิงชางเท่านั้น ตายไปก็ยังไม่สาสมแก่ความผิด ดอกท้อสีสันพล่างพลายช่อหนึ่งสั่นไหวรุนแรง บุรุษสวมเสื้อผ้ารุ่มร่ามกระโดดทิ้งตัวลงจากต้นไม้ เกี่ยวเอาฝักกระบี่บนต้นท้อตกลงมาด้วย ก่อนนั่งแผลลงกับพื้น ใช้ฝักกระบี่เกาศีรษะแกรกๆ จากนั้นก่นด่าด้วยสำเนียงท้องถิ่นของราษฎรอพยพ ถังหัวกวน หนวกหูอันใดกัน รำคาญพวกจะฆ่าคุณแล้วยังพูดพร่ำแบบพวกเจ้าที่สุด ทำเหมือนเป็นคนรักเก่ากันนั้น จะต่อยตีก็รีบน้อย สีเฟิ่งเหนียน ปลายตามองชายชาราผู้นั้นปราดหนึ่งแล้วขมวดคิ้ว การข่าวของเป่ยเหลียงไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดของคนผู้นี้ก็จริง แต่สีเฟิ่งเหนียนยังคงคาดเดาสถานะของชายชราออก ทำให้รู้สึกยากรับมือโดยแท้ ช่วงที่เดินทางสู่เป่ยหมั่ง ที่จดจำได้ขึ้นใจไม่ใช่ทั่วป่าชนส่วนบุตรชายของทั่วป่าผูซ่า ผู้ทำให้สีเฟิ่งเหนียนต้องประสบความยากลำบากในช่วงแรกของการเดินทาง แต่เป็นบุรุษจากตระกูลมีอิทธิพลบารมีนามว่าฉงฉาน บุตรชายคนโตสายหลักของตระกูลฉง อายุประมาณ 30 ปี ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการจิงหลาง บังคับบัญชาทหารม้า 3,000 ข้างกายฉงฉานในตอนนั้น มีหลิวเต้ากูสตรีจากสุสานองค์หญิงที่ปลอมตัวเป็นสาวชัย สีเฟิ่งเหนียนเคยลิ้มรสหัตถ์จารึกป้ายที่มีทั้งรุกและรับของนางมาแล้ว บิดาของฉงฉานก็คือฉงเสินทง หนึ่งใน12แม่ทัพใหญ่ของเปยมัง ท่านอาของฉงฉานก็คือฉงเหลียง อันดับ7แห่งทำเนียบจอมมาร ฉงเสินทงคงไม่อาจละทิ้งหน้าที่แห่งแม่ทัพใหญ่ แล้วมาก่อกวนในเมืองเล็กอย่างชิงชาง เช่นนั้น คนผู้นี้ย่อมเป็นฉงเหลียงแล้ว ฉงเหลียงมีความสัมพันธ์กับอนุดำริของสุสานองค์หญิง ช่วงไต่เต้ามัคคายุทธก็เอาชนะยอดฝีมืออันดับต้นในทำเนียบจอมมารได้อย่างสบาย ฉงเหลียงตรงหน้า มีหน้าตาและลักษณะคลับคล้ายฉงกุ้ย ที่ถูกสีเฟิ่งเหนียนสังหารกลางทะเลทรายในซีเหอโจว ลั่วหยางเคยกล่าวว่า จอมมาร9อันดับต่อจากนาง มีเพียงฉงเหลียงที่เข้าตานาง สีเฟิ่งเหนียนหมุนตัว มองร่างสูงใหญ่หนวดเข่ารุงรัง ยิ้มถามว่า ฉงเหลียงหรือ ฉงเหลียงอุทานอย่างแปลกใจ ไม่ได้ปฏิเสธ เจ้าจำข้าได้อย่างไร ก่อนตบแปะหน้าผาก เข้าใจฉับพลัน จริงๆแล้วฉงกุ้ยถูกเจ้าสังหารหรือ ข้าถึงว่า ลู่เฉินที่ยังไม่ได้แต่งเข้ามาดูไม่ชอบมาพากล ขณะที่ทั้งสองสนทนาเรื่องที่ผู้อื่นไม่เข้าใจ ถังหัวกวนก็ยอบตัวลง แต่มือข้างหนึ่งยันพื้น สีเฟิ่งเหนียนกำลังขบคิดตรึกตรอง จึงทำเป็นไม่เห็นความเคลื่อนไหวของถังหัวกวน ช่วงแรกของพื้นที่นี้ กลุ่มผู้มีอำนาจตั้งตัวเป็นใหญ่ และแบ่งกันครอบครองพื้นที่ หลักๆแล้ว ยังพึ่งใบบุญของตระกูลดั้งเดิมในเป่ยเหลียง รวมตัวเป็นกลุ่มอำนาจอิทธิพลอย่างรวดเร็ว ต่อมาเกิดการต่อสู้ภายใน ชุลมุนวุ่นวายถึงที่สุด จึงเกิดชาวยุทธอย่างหยวนซันตง ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาเล็กกินกุ้งฝอย กลุ่มอิทธิพลย่อยๆถูกเขมือบ จากความวุ่นวายเข้าสู่ความสงบ ต่อมาก็พบช่วงคอขวดไม่อาจขยายอาณาเขต ชาวยุทธอย่างหยวนซันตงซึ่งในสายตาหลายๆคน ดูแล้วมีวรยุทธ์ไม่สามัญแต่กลับพ่ายแพ้เพราะขาดการวางแผน จึงเกิดพวกที่เก่งกาจด้านการบริหารทางการเมือง มีวิธีให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ ใช่จิ้นเฉินก็เป็นหนึ่งในนั้น อันที่จริง หยวนซันตงไม่ได้ขาดพร่องฝีมืออย่างที่คนภายนอกเล่าลือ แต่เพราะทางเหนือของชิงชางใกล้กับราชสำนักใต้ของเปยมัง ทางตะวันออกของชิงชางติดกับเปยเหลียง ทางตะวันตกก็ประจันหน้ากับกลุ่มอิทธิพลที่หวังร้าย ชิงชางหนีบอยู่ตรงกลาง ตกอยู่ในฐานะลำบาก ไม่กล่าวถึงอื่นไกล ลำพังสามผู้ทรงเกียรติในจวนราชันมังกร คนหนึ่งเป็นคนของกลุ่มอภิฆาตเจ้า อีกคนเป็นจอมมารของเปยมัง เท่านี้ก็รู้ถึงความสลับซับซ้อนของชิงชางแล้ว สีเฟื่องเหนียงกระจ่างชัดแจ้ง หลี่อี้ซันผู้เป็นอาจารย์สร้างอารามในเปลือกหอย จัดการบริหารราษฎรอพยพ10 กว่าหมื่นในพื้นที่แคบๆ หลายปีมานี้ คอยจับตามองแนวโน้มของสถานการณ์ หลี่อี้ซันมองว่าพื้นที่ราษฎรอพยพเป็นโลกใบเล็กท่ามกลางโลกใบใหญ่ นิ่งดูดาย มองปลวกแย่งชิงผลประโยชน์ในรังปลวก ร้อยสภาวะการแปลกประหลาดมากสีสัน หลี่อี้ซันบนศาลาสดับคลื่นมองปราดเดียวปลุกโปร่ง หลี่อี้ซันเขียนอธิบายสภาพของราษฎรอพยพไว้อย่างละเอียดในบันทึกรู้ศาสตร์ให้สีเฟื่องเหนียนได้อ่านแล้ว หนึ่งใบรู้ศาสตร์เห็นเพียงเล็กน้อยก็เข้าใจถึงส่วนใหญ่ สีเฟื่องเหนียนทอดถอนใจ หลังชนชิวแล้ว หวงหลงซื่อหมายตาซีฉู หยวนเปิ่นซีลงมือวางแผนในสองเหลียว หน้าหลันโย่ฉือคลี่คลายชนเผ่าป่าเถื่อนทางหนันเจียง แต่หลี่อี้ซันกลับเลี้ยงราษฎรอพยพ10 กว่าหมื่นเอาไว้ กลยุทธ์การวางแผนของใครในสี่คนจะสูงกว่าต่ำกว่า คงต้องรออีกสักระยะถึงจะล่วงรู้ได้ แบบนี้ถึงเป็นการต่อสู้ของเทพเซียนอย่างแท้จริง ชงเหลียงส่งเสียงตัดบทความคิดของสีเฟิ่งเหนียน คนแซ่สีระวังหน่อย แต่เท่าถังหัวกวนต่อสู้ระยะประชิดเป็นเศษสวะ แต่ห่างออกมา10 จัง ปล่อยให้เขาใช้ศาสตร์บุปผาสวรรค์โปรยปลายควบคุมกระบี่ อย่าว่าแต่ยอดฝีมือดัชนีอัศจรรย์ กระทั่งข้ารับมือก็ยังเหนื่อยแรง สีเฟิ่งเหนียนมองไปทางชงเหลียง ชงเหลียงรีบยิ้มเอ่ยว่า ที่บอกเจ้าก็แค่กลัวเจ้าไม่ระวังจะตายเร็วไป ข้าไม่มีหน้าเอากะโหลกเจ้าไปขอรางวัลจากฮ่องเต้ การต่อสู้ในบึงอ้อนอกเมืองเซียงฝาน เว่ยซูหยางนักพรตชรานิกายจิ่วโตมี เคยใช้ค่ายกระบี่ทำลายมนุษย์เกราะแดงแม่ทัพยัน ถังหัวกวน ก็มีอิทธิฤทธิ์อีกรูปแบบหนึ่งที่คล้ายกัน กระทั่งปฐมจารย์หลี่ยังกล่าวว่าน่าสนใจ จึงไม่อาจดูเบา สีเฟื่องเหนียนถอนหายใจแผ่วเบา ล้างตารอชม